สวัสดีครับนะครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับใน ช่วงเช้าๆนะครับผมลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวครับเมืองน้ำดำครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ได้ทำการนะครับผม แพ็คของนะครับสีส่ง นะครับลูกค้านะครับสั่งความมั่นใจสั่งความเชื่อถือนะครับว่าอ่าซื้อของน้ำเฮาได้ของแท้แน่นอนนะครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับว่าสีอ่ามาลงขายทางช่องนะครับพี่น้องแต่ถึกตัดกลางอากาศไปแล้วนะครับพี่น้องครับเป็น power amp นะครับ จากค่ายดีค่ายดังครับผมฝีมือคนไทยสัญชาติไทยนะครับ เอฟ เอ หรือว่า First Ampo นะครับจากชัยภูมิครับพี่น้องครับรหัส ที ดี เอ็กซ์ บี ห้าศูนย์ศูนย์สองนะครับเป็น Power Amp Class D นะครับพี่น้องครับ switching นะครับน้ำหนักเบาครับพี่น้องครับตัวนี้ บอกได้เลยว่าเป็น Power Amp ที่ยอดนิยม มากๆนะครับพี่น้องครับมีมา อ่าเท่าใดก็หมดนะครับพี่น้องแล้วก็ยิ่งตัวนี้นี่รู้สึกว่าสิซื้อมาใส่งานบ่ถึงอ่าหาครั้งซะด้วยซ้ำไปนะครับพี่น้องครับเบิ่งจาก นะครับเบิ่งจากสีสันนะครับพี่น้องครับไม่เอี่ยมครับพี่น้องครับหลังนี่แทบสิบ่มีห้อยเลยก็ว่าได้นะครับพี่น้องครับ หลังนี่แทบสิบ่มีห้อยเลยนะครับผู้ใดได้ไปคุ้มค่าครับพี่น้องครับตัวนี้ในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับร่วมจัดส่งนะครับห้าศูนย์ศูนย์สองตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับพี่น้องครับเป็นรุ่นใหม่ นี่ครับเบิ่งจากอ่า พวกอ่าแจ็คทั้งกลได้นะครับสิเป็นพวก เอ็กซ์ แอล อาร์ ทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นอ่าสายลำโพงสิบเอ็ดในด้านของ Speakon นะครับผมโตหมุนจากบอมี่นะครับพี่น้องครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ดี เอ็กซ์ บี ห้าศูนย์ศูนย์สอง นะครับสิบแปดข้างละสี่ดอกนะครับอิ่มๆนะครับแน่นๆเลยนะครับพี่น้องครับ กะนะครับจัดส่งไปทาง อ่าคุณ นวนิตนะครับพี่น้องครับคุณนวนิตวงศรีนะครับพี่น้องครับบ้านเลขที่หกสิบสองหมู่ที่เจ็ดครับตำบลลาด ตำบลลาดตะเคียนนะครับพี่น้องครับอำเภอกบินบุรีนะครับจังหวัดปราจีนบุรี นะครับพี่น้องครับขอบคุณคุณนวมิตรวงศรีเด้อนะครับผมที่อ่าอุดหนุนนะครับพี่น้องครับหรือว่าคุณชาตีซาวนะครับพี่น้องครับสวยๆครับเนี่ยรับประกันเลยว่าครับบ่สวยยินดีคืนเงินนะครับพี่น้องครับแล้วก็สินค้าบอกได้เลยว่า อ่ามาตรฐานนะครับสินค้าตัวนี้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังสวยๆครับพี่น้องครับสวยๆใหม่ๆนะครับแล้วก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้ลูกค้านะครับผมก็ ถือว่าซื้อของน้ำเฮาได้ของแท้แน่นอนนะครับพี่น้องครับได้ของดีด้วยนะครับพี่น้องครับ อ่า สามพันแปดร้อย วัตต์ สามพันแปดร้อย วัตต์อยู่ที่สองโอห์มนะครับตัวนี้ครับใส่แล้วก็ถือว่าเนื้อเสียงเบสนะครับอันนี้สีแนะนำไปทางเบสได้พี่น้องเด้อนะครับกลางแหลมผมเหมาะแนะนำนะครับกลางแหลมสีแนะนำเป็นในรุ่นของ C Channel นะครับผมพวกตระกูล C Channel ทุกรุ่นของ เอฟ เอ นะครับผมขับกลางแหลมนะครับได้ความคมชัดใสดีนะครับที่สำคัญครับบริการหลังการขายเป็นเยี่ยมนะครับพี่น้องครับห่างเล็กๆน้อยๆนะครับส่งไปว่าโดนครับพี่น้องครับ สองสามมือ นะครับได้ของกลับมานะครับพี่น้องครับอ่ะนะครับฝากไว้นะครับผมสำหรับผู้ใดที่ยัง ยังว่ามี power amp ไว้ใส่นะครับพี่น้องครับหรือว่าใส่ในการในงานหรือว่าใส่ในอ่าเปิดฉลองอยู่ในครอบครัวนะครับพี่น้องครับสามารถโทรมาสอบถามกันได้โทรมาเรียนน้ำกันได้นะครับพี่น้องครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะครับพี่น้องครับปรึกษากันนะครับพี่น้องปรึกษากันได้นะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> อันนี้ครับผมคลิปนี้พอแค่นี้นะครับคลิปหน้าจะพอกันใหม่นะครับผมสิเป็นเกี่ยวกับอย่างนั้นนะครับต้องติดตามกันต่อไปนะครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทางช่องลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเฮากันแล้วกันเด้อนะครับพี่น้องครับโอ้นะครับงามผู้ใดได้ไปคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับคุณอ่านวนิชวงศรีนะครับพี่น้องครับอ่ะ นะครับจากลากันไปนะครับผมสวัสดีครับ